สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำข้าวฟืนอุ่น วันนี้คุณแม่ทำข้าวฟืนอุ่น ข้าวฟืนอุ่น ข้าวฟืนอุ่น ให้กินนะคะ ก็เติมข้าวลงไปอีกนะคะ โอ้ย เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ข้าวฟืนอุ่น เอาลงสิ นี่เราก็ปรุงเครื่องนะคะ ปรุงเครื่องตามใจชอบนะคะ แล้วก็จะมีผักนะคะ อันนี้คือผักแป้น <laughs> ตี้กำเฮากำเมืองเหนือจะเป็นผัก กำเมืองเหนือฮ้องผักหมี่น้อย ในจะผักจี้ ผักขี้โว่ แล้วแต่จะชอบกินนะคะ ก็ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ มาชิมดูนะคะ คือของโปรดเลยค่ะ คนเจียงตุงอาจจะกินข้าวฟืนโถ ข้าวฟืนโถอุ่น ข้าวฟืนโถอุ่น มาเลย มาเลย ผาติกินจอม
นี่เป็น 14 บาทนะคะ
ก็ตั้นตุปีกันละ